ติดเฮ้ยบัด มาดูครับ งานนี้นะครับ จมอีกแล้ว <coughs> ปลาเริ่มปลาเริ่ม
ตู้ไอ้นะแต่ใจมีมุกเตียงเราไม่ลิ่งเลย
เห็น
ได้ต้วนงอ
เออ
ได้ลง
ตะกบระวังเด้อตะกบ <laughs> ระวังระวังอันนี้บอลจ่าห้อง หน่วย เสียกล้องเสียกล้องรถเสียกล้องครับระวังนะครับ กู้ก่อนกู้มันเอาก่อน ได้เป็นทาง ดึง ดูอะเละเลยเละเป็นโจ๊ก
ข้าวหัว
<laughs> ปลิเก้เลย <laughs>
ลึกใจลึกโจกัน
มันมีน้ำครับ โอ้
เอ็งกี่เอ็งกี่เคยรถ รถโรถโอ้รถรถไทยจูตะลงให้
เต้
จับเจี๊ยเจี๊ย
อีนาเมียน
มาเลยให้
อีนาเมียน
นี่
ฮะ
ทีมงานนี่เลย
ทีมงานนี้เอง
เออ
เมียนผ่องร้อยอ่ะ
เมียนก็สิ
รถจรดโอรถไทย ยะ
รถจรดโอรถไทยจูตะลงนี่
โอ้ เดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวลากรถไถ ติดตามชม
อีกไม่นานเกินรอ
อีกไม่นานบ่ ไม่นอนเนอะ
ไอ้ที่ความตัวเองอ่ะ โอ้ยตอนนี้เฮ้ยโอ้มามันเต็ม
โอ้ใจเย็นๆนะนั่น
ดูครับดินนิ่มๆครับ
โอ้ดินนิ่มๆครับ
ขนาดเดินตีนเรายังจมเลยครับ
ยังตรึดๆเลยเนาะ นี่นี่ขนาด ขนาดไอ้คนสวนยังว่าตรึดๆเลยจรำเลยจรำเลย นาดอกจึงใจเมื่อ เออติดจริงๆดูวะดูวะ เออของแท้ของแท้ <laughs> เธอเมนเธอเล่อยู่นะ โอ้ โอ้
มารวมนี่เองเฮ้ย
ตีได้แต่นั้นมันเจี๊ยบเนาะ
เดี๋ยวบอลแตรมือ
เออ
ได้แล้ว
แต่มือตัวแดงพอเจี๊ยบเนาะ
มือนี่มือมกได้เลย
กำลังยืนงงในดงกล้วยครับ
นี่มาปอด
อ่ะ มาดูเจ้าของฟอร์ดขึ้นเลยครับอันนี้โอ้ นี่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 
โอ้ เฮ้ยแก
มาดูฟอร์ดครับ
เฮ้ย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 
สวัสดี โอ้
ใครยูทูบสักไอ้ตบเราเรายางเวียมัดเฮ้ยตบเรา
โอ้โห นี่เธอโอ้เจโอ้เตียงเอาเตียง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 
ใครยูทูบใครยูทูบ
บ่เตียงด้วย เตียงด้วย
ใครยูทูบใคร้
ว่าเอ ย
ตัวตะนอมอ่ะเท่าชิ้นเนี่ยตะเกิม
หน้าแดงแรงไม่ออกก็จะเกิด ดูครับ ประสบการณ์สูงครับท่านผู้นี้ฟอร์ดของแกจะมีฟอร์ดนะครับ โอ้โหฟองฟองเลยครับมาดู มาดูการดึงของ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อาจจะงงๆครับในดงกล้วยครับ รุ่นใหม่มันจะงงครับไม่เหมือนรุ่นแรกๆนะครับ ดูครับ ยังไม่เข้าใจหลัก นะครับ ยังไม่ชำนาญครับพูดง่ายๆคือยังไม่ชำนาญ เคยขับแต่รุ่นใหญ่ครับ มาดูคันเล็กๆ คลิปนี้อาจจะยาวครับคลิปนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับท่านนะครับ ที่รักการเกษตรนะครับและก็ ชื่นชมใน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ โอ้โห โอ้โห ขึ้นแล้วโอ้ล้อหน้าจะจมฟอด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  อืมสุดจัดประหลัดบอก ไปแล้วโอ้ได้แล้วได้แล้ว ดังกริ๊งกริ๊งเลย คลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม